Exact value of cosine หาค่า exact value of cos 75 ใช้ 75 เท่ากับ cos 30 บวก 45 Identity of cosine of sum cos 75 เท่ากับ cos 30 บวก 45 cos 30 คูณด้วย cos 45 ลบด้วย sin 30 คูณด้วย sin 45 เท่ากับ square root 6 ลบ square root 2 ส่วน 4 ค่าของ cos 75 คือ square root 6 ลบ square root 2 ส่วน 4 ใช้เครื่องคิดเลข หาค่าจริงๆของ cos 105 ใช้โคไซน์ของผลบวก identity สังเกตว่าการได้ค่าจริงๆของ cos 75 เพียงแค่แสดง identity ถ้าเราต้องการ cos 75 ในการใช้งานเราสามารถใช้เครื่องคิดเลขหาค่าของพวกมัน Cosine of difference เพื่อที่จะพิสูจน์ identity of cosine of difference เราเขียน อัลฟาลบเบต้าเท่ากับอัลฟาบวกลบเบต้าแล้วใช้ identity cosine of sum cos อัลฟาลบเบต้าเท่ากับ cos อัลฟาบวกลบเบต้าเท่ากับ cos อัลฟาคูณด้วย cos ลบเบต้าลบด้วย sin อัลฟาคูณด้วย sin ลบเบต้า ตอนนี้ให้ใช้ identity cos ลบเบต้าเท่ากับ cos เบต้าและ sin ลบเบต้าเท่ากับลบ sin เบต้าได้ identity cosine of difference Identity cosine of difference cos อัลฟาลบเบต้าเท่ากับ cos อัลฟา cos เบต้าบวก sin อัลฟา sin เบต้า ถ้ามุมเป็นผลต่างของมุมสองมุมซึ่งเรารู้ค่าจริงๆของไซน์และโคไซน์แล้วเราสามารถหาค่าจริงๆของมุมโคไซน์ Exact value of cosine หา exact value of cos pi ส่วน 12 เนื่องจาก pi ส่วน 3 เท่ากับ 4 pi ส่วน 12 และ pi ส่วน 4 เท่ากับ 3 pi ส่วน 12 เราสามารถใช้ pi ส่วน 12 เท่ากับ pi ส่วน 3 ลบ pi ส่วน 4 และ identity สำหรับ cosine of difference cos pi ส่วน 12 เท่ากับ cos pi ส่วน 4 ลบ pi ส่วน 3 cos pi ส่วน 3 cos pi ส่วน 4 บวกด้วย sin pi ส่วน 3 sin pi ส่วน 4 เท่ากับ square root 2บวก square root 6ลบ 4 คำนวณ cos pi ส่วน 12 และ Square root 2บวก square root 6ส่วน 4 ใช้เครื่องคิดเลข หาค่าจริงๆของ cos 75 ใช้ cosine of difference identity.